ปีนี้พ่อมีอายุมากกว่าลูกอยู่ 24 ปี อีก 2 ปีข้างหน้าอายุของพ่อจะเป็น 3 เท่าของลูก อยากทราบว่าปัจจุบันพ่อมีอายุกี่ปี ข้อสอบครูผู้ช่วยภาคกสพฐ 2567 มีวิธีคิดดังนี้ จากโจทย์ให้พ่อมีอายุเท่ากับ x ปี เขียนข้อมูลลงในตาราง ปีนี้พ่อมีอายุมากกว่าลูกอยู่ 24 ปี ดังนั้นอายุของลูกคือ x ลบ 24 ปี อีก 2 ปีข้างหน้าอายุของพ่อจะเป็น 3 เท่าของลูก อีก 2 ปีข้างหน้าอายุของพ่อคือ x บวก 2 ปี และอีก 2 ปีข้างหน้าอายุของลูกคือ x ลบ 24 บวก 2 ปี หรือจัดรูปสมการใหม่ อายุของลูกคือ x ลบ 22 ปี ดังนั้นอีก 2 ปีข้างหน้าอายุของพ่อจะเป็น 3 เท่าของลูก จะเขียนเป็นสมการได้คือ x บวก 2 เท่ากับ 3 คูณในวงเล็บ x ลบ 22 แก้สมการเพื่อหาคำตอบ โดยการนำ 3 เข้าไปคูณในวงเล็บ จะได้ x บวก 2 เท่ากับ 3x ลบ 66 ย้ายข้างสมการเพื่อหาคำตอบ จะได้ 2 บวก 66 เท่ากับ 3x ลบ x จะได้ 68 เท่ากับ 2x แก้สมการ 34 เท่ากับ x หรือ x เท่ากับ 34 ดังนั้นปัจจุบันพ่อมีอายุ 34 ปี